ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮียซงเล่งหงอยู่ที่เขตซ้ำแจงนะครับซ้ำแจงแห่งนี้ครับในอดีตครับเป็นสถานที่เรียกว่ามีน้ำบาดาลหรือเป็นบ่อน้ำซึ่งคนฮ่องกงอาศัยเลี้ยงชีพกันอยู่นะครับและที่นี่ครับมีร้านอาหารร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านฉันเกครับพูดถึงคนฮ่องกงสิ่งหนึ่งที่เขาทำติดอันดับโลกและอร่อยที่สุดก็คือห่านย่างครับเดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงครับเชิญด้านบนโต๊ะอาหารเลยครับ ดูความอวบอั่นแล้วก็ความสวยงามของหนังนะครับสีสันโอ้โหน่ากินมากครับ โอ้โหนี่ครับเขามีการไล่เอาส่วนที่มันออกด้วยนะครับชิ้นหนึ่งนี่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาลิ้มลองรสชาติของเมนูจานนี้ว่าเด็ดขนาดไหน เนื้อนี่หลุดออกเป็นแผงเลยนะ ความกรอบ ความหอมเนี่ยนะครับ โอ้ไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรนะเฮียซองเล่งหงเนี่ย ได้กินของอร่อยจริงๆดูนะครับความกรอบของหนังเนี่ยกรอบเหมือนกับเป็ดปักกิ่งเลยนะเครื่องเทศที่เขาหมักอยู่ในตัว ห่านเนี่ย สุดยอดสำหรับท่านที่เป็นแฟนอาหารจีนทั่วไปในประเทศไทยคงจะเคยชินกับปลากระบอกครับภาษาแต้จิ๋วเราเรียกว่าโอฮือนะครับปลากระบอกที่นึ่งสดๆแบบนี้นะครับความมันของผิวหนังของเขาเนี่ยมันออกมาตามเนื้อของปลากระบอกเนี่ยนะครับโอ้โหเยิ้มไปด้วยน้ำมันที่เป็นสีเหลืองๆนะครับปลากระบอกที่นี่นึ่งได้ดีมากๆเลยครับแค่เราเอาตะเกียบเขี่ยเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเนื้อหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยครับทานกับนี่ครับเต้าเจี้ยวสูตรแบบคนโบราณเขากินกันเลยนะครับ สุดยอดมาก เนื้อนี่ฟูนะครับ อันดับแรกไม่มีกระดูกเลย ที่สำคัญครับ พอเจอกับน้ำจิ้มที่เป็นเต้าเจี้ยวเข้าไป ความเค็มของเต้าเจี้ยว ผสมกับความหอมเนื้อปลา โอ้โห เมนูนี้ ไม่กินเฮียตงตีตายอีกแล้ว ตีตายอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้ชมรายการแล้วนะครับ ถ้ามากับไดมอนด์ชายฮอลิเดย์นะครับ เท่านั้นนะถึงจะมีโอกาสมากินที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าอะไรเหรอครับ ร้านนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยรับทัวร์นะครับ ยกเว้นไดมอนด์ชายฮอลิเดย์หรือเฮียซงเล่งหงพามาเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสมากินนะครับ
เที่ยวตะลุยฮ่องกงช้อปปิ้งลดกระหน่ำ summer sale 4 วัน 3 คืน สักการะเทพเจ้ากังหันแชกงหมิว นมัสการเทพเจ้าหวังต้าเซียน ชมวิวรอบเกาะฮ่องกงกับกระเช้านอนปิง ชิมห่านย่างหนังกรอบที่เปิดมากว่า 70 ปี เที่ยวสนุกกินอร่อยช็อปกระจายกับทัวร์กินเที่ยว Around the World เพียง 13,900 บาทเท่านั้น สำรองที่นั่งได้ที่ไดมอนด์ชายฮอลิเดย์ 027929288 เที่ยวตะลุยฮ่องกงช้อปปิ้งลดกระหน่ำ summer sale 4 วัน 3 คืน สักการะเทพเจ้ากังหันแชกงหมิว นมัสการเทพเจ้าหวังต้าเซียน ชมวิวรอบเกาะฮ่องกงกับกระเช้านอนปิง ชิมห่านย่างหนังกรอบที่เปิดมากว่า 70 ปี เที่ยวสนุกกินอร่อยช็อปกระจายกับทัวร์กินเที่ยว Around the World เพียง 13,900 บาทเท่านั้น สำรองที่นั่งได้ที่ไดมอนด์ชายฮอลิเดย์ 027929288